สู้ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย รอดได้ไงวะ
ได้ไงวะ เออ ตกใจ
อ๋อเดี๋ยวกูพี่เอ้ยเห็นปะซอยเอซอยเอซอยเอ
สนุกกุมลี
ซอยนกกุมลีอ่ะ
ซอยนกกุมลี
เอ้ยมันปาอะไรเออ่ะ มันไปปาระเบิดเอทำไมอ่ะ อีหยุดดิ กล่องเสาเรียงพี่
เตพี่แท่น
แท่นไหน
คุย
เอเคาน์เตอร์
Success. Headshot. Chain headshot. Headshot.
อ้าวจบ
Chain head. Triple kill.
บี
Headshot. Headshot.
บอกมันก็บอกเฮ้ย
Headshot.
คดีบ้านแหละ
Double kill.
รูหนอนรูหนอนไก่
Double kill.
ปืนไก่
Headshot.
เอารถไฟกลาง
Headshot.
เปิดมิ
Double kill.
ปิดเออ
Triple kill.
อยู่ไหนอยู่ข้างในกับเพื่อนพี่
ยิงยิงยิงเจ็บแล้ว
Headshot.
สวย
Headshot.
สวย
ไฟเหลือง
Chain
สวย
Headshot. Double
ได้ดับไม่ลงเว้ยเอ้ยได้กลางไม่ลง
Headshot.
แตก
ระเบิดพี่ทีพี่ที
Headshot.
พี่ทีระเบิดขับขึ้นข้ามเลย
ระเบิดมาไอ้เชี่ยมันเอาผมตายเลยพี่
ไฟรถไฟมารถไฟมา
จะบอกยังบอก เอาให้ผมสองตัวเลยคู่อ่ะในกลางลงแล้วสองตัว อะไร
Double kill.
หน้าไหน
Headshot.
โอ้โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอ้ยพี่ เขาลงแล้วเขาซ้ายสองอีกวัดนี่
Triple kill.
Headshot. Chain headshot.
สวย
Triple kill.
ตัวเนี้ยเจ็บ โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด เข้ากลางมาประตูรู
เข้ามาแล้ว
ระวังนะ
Double kill.
เฮ้ยมีโอ้โหให้เม็ดเดียวเลยเหี้ย
หลังตัวนั้นหลังตัวนึงหลัง
Double kill.
ตัว
Headshot.
สวยสวย
ตัวนึงพี่
Chain
สวยพี่
สวยสวยตัว
killer.
เหลือตัวนึง
ท้ายตัวท้าย
ไป
ด้านดันระวังด้านดัน
ไอ้เหี้ยนี่แหละที่ยิงผมสวยพี่
มีนะพี่
เก็บปืนคู่ผมได้นะเก็บปืนคู่ได้
มีตัวสองตัวมั้ง ใครถึงก่อน
Double kill. Triple kill.
เจ็บ
Headshot.
บน
Chain headshot. Triple kill.
แต่ไอ้เหี้ย
สองยาวสอง
เลือดตรงนี้
หมดแม็กอีเที่ยไม่ตาย
ยาวสอง
ยาวยาวพี่เฟิร์นยาวสองตัวเลย
Double kill.
สวยมีตัวมีตัวมีตัว
เยี่ยแม็กหมด
ผม
Triple kill.
หนึ่งสองสาม โอ้โห
ชมบี
จะบีจะบีจะบีเอา
เรามาเปิดได้ปะ
จะบีแล้วลงรูลงอะไรไปแล้ว อ๋อคือ
พี่ซีต้องชมวิวไหม
ตรงไหนนะ
พี่จีขึ้นห้องข้างบนได้ปะ
หลังอ่ะ
ขึ้นข้างบน
ได้
Bomb has been planted.
มันเจ็บอยู่นะพี่ยิงโดน
จะมันขึ้นได้เปล่าวะตรงเนี้ย
มันขึ้นไงเนี่ย
เข้าไปเลย
ขึ้นได้คนปกติขึ้นได้ฮัลโหล
เฮ้ย ทำไมพูดอย่างเงี้ย
อ๋อต้องแบบว่าคนปกติขึ้นอะ
อ๋อ
มันอยู่นี่ไอ้
ห้องชมวิว
วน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 
เราไม่เซียนไงเรา
เฮ้ย
เออ
เย่
เขาเรียกว่าหลอกพี่หลอกหลอกหลอกทีมตัวเองอะ
มึงเห็นปะ มันตกมาแล้วมันขึ้นได้เลยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
Mission success.
จากคนที่พยายามขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้อะ
หยุดนี้
อีหยุดดิ
แล้วแต่ไม่พูดอย่างนี้
หยุดดิ
บัฟหมด
ถ้าแล้วพูดแบบว่าถ้าคนปกติขึ้นได้อีกูเกลียดอ่ะ เฮ้ยระเบิดระเบิด
ตัวโดนระเบิดนะ
ข้ามตัว
เอ๊ะไม่มีแล้วพี่ซีเดินมาดิ
อยู่ขวา ขวา ขวาพี่ซี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ก็ไปหมดแล้ว
ไอ้ตอแหล
อุ้ยแรงไอ้แก่
วิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงมันอ่ะ
ไอ้เขเวลาจะจบแล้วยิงหมดดิเฮีย
นี่เย่
อ๋อ
โอ้
อยากจบไม่ไหวแล้ว
เงียบๆดีเย็ดแม่คุยกันเฮียแล้วหนาวะเสียงคอดัง
จริง
เออ
จริง
อ๋อ
โอ้ยหยุดดิ
Bomb defused.